สวัสดีครับผม วันนี้วันที่สามมีนาคมครับวันอาทิตย์น้ำแปดขามครับเราจะไปตกปลากันครับ ตอนนี้เหยื่อห้าเหยื่อได้แล้วครับ นี่เราผ่านนาเกาะปัญญีครับ บ้านกลางน้ำของจังหวัดพังงาครับผมเดี๋ยวเราจะไปตกที่เกาะเกียงนู้นครับไกลๆเขามองเห็นแล้วครับ ตอนนี้ให้ชมวิวสวยๆของน้ำไปก่อน เดี๋ยวถึงไม้ผมจะถ่ายดูอีกทีนะครับบ้านกลางน้ำครับผมเกาะปัญญีจังหวัดพังงาครับผม ไม่ได้ทำคลิปนานครับลองดูไม่รู้ว่ามีปลาหรือเปล่าเดี๋ยวเขาไปเจอกันที่ไม้ครับผม นี่ครับมาถึงไม้แล้วครับผม เกาะเกียงครับผม เกาะเกียงบ้านเรา ฝูนอ้วนมากเหลือเกิน <laughs> ไม่รู้ว่า ลงทุอ้วนไหมไม่รู้เดี๋ยว ขออนุญาตลงเบ็ดลงไล่ก่อนนะครับผม เดี๋ยวป่ากินเดี๋ยวท้ายดูครับลงเบ็ดเดี๋ยวมุงหลังคาก่อนอากาศร้อน ร้อนมาก เดี๋ยวขออนุญาตลงเบ็ดก่อนครับผมเดี๋ยวถ้าป่ากินเดี๋ยวก็เจอกันครับผม นี่ครับมุงหลังคาเรียบร้อยแล้วครับผม ลงเบ็ดแล้วครับ เดี๋ยวคอยป่ากินครับ กับวันที่เขาหวาป่าไม่กินครับเขาหวาอย่ามาป่าไม่กิน <laughs> ผมเลยอ้อมาเลย เอาว่าป่าไม่กิน เรามันไม่เชื่อคำเผือน ต้องออกมาพิสูจน์ด้วยตัวเองครับผม ตอนนี้เอาข้าวไม้ปลาดุกก่อนเลย มีตัวไม่มีตัวไม่รู้เดี๋ยวถ้ามีตัวเดี๋ยวท้ายดูครับผม เดี๋ยวป่ากินเขาเจอครับผม ป่ากินครับผมโอ้ขันหักเลย เอ้ยหักสองคันเลยวันนี้ <laughs> อะไรวะ กินยังไงวะคันหักสองคันเลยวันนี้ป่า ไม้คันหักเลยครับผม อืม แต้มแรกกินคันหักเลยครับ ไม่รู้ปลาอะไร กดคันไปเบียดกับเคมเรือหักเลย <laughs> คันเก่งซะด้วย มีเถียงครับมีเถียง ยังไม่เห็นตัวครับโอ้โหยังจอใหญ่ครับจอ ลิ้นหน้าสวยๆครับผม นี่ครับผมโลเป็นโลครับ ลิ้นหน้าเป็นกิโลเลยครับผม นี่ครับผมขันฮักเลยกดแคมเออกด กดไป ทุกแคมเรือปลายฮักเลย ฮักสองคันแล้ววันนี้ <laughs> โอ้ย ปลาก็ช่วยอยู่ อือหือเจ็บปวดตรงนี้ขันฮักเนี่ย เอาเดี๋ยวก็ลุ้นตัวต่อไปครับผมก็อย่าปลดปลาก่อนครับ ช่วยกับช่วย ปลากินนี่เลยครับผมใหญ่ๆไม้ร่องครับ ปลากัดแล้วครับผม ไม้โน้นได้แต้มเดียวนั้นเนี่ย ยังมีเที่ยงอยู่ครับผ่านคันนู้นมาด้วยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัวอะไรกับอยู่ข้างหลังนี่ ได้เห็นหน้าไหมพันพันกันมาวันนี้ มีเที่ยงอยู่ครับ มันพันคันนู้นมาด้วยกับนักเรงมาเลย โอ้ยลิ้นหน้าช่วยครับผม ลิ้นหน้าไส้โลครับผม ลิ้นหน้าช่วยครับผม ลิ้นหน้าช่วยครับผม โห ขาวควายนู้นเลยครับตัวเป็นโลครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชมกันผมโอ้โหโอ้โหกุ้งแช่บ๊วยออกมาตัวใหญ่เลยครับ ดูนะครับ ในอะกุ้งออกมากุ้งไม่ใช่กุ้งเรา กุ้งแช่บ๊วย กินกุ้งแช่บ๊วยมาผม โอ้สวยงามครับผมแต้มดีซ่อง มันมันครับผม นี่ครับผม ไซโลครับผม สวยงามครับสวยงามครับ เดี๋ยวเจอตัวต่อไปนะครับโอ้โหซ่องแต้มสวยๆแล้วครับผมไม่ผิดหวังนะครับผม ขออนุญาตปลดปลาครับผมโอ้ชื้นชื้นชื้น นี่ท่านผู้ชมดูหนังตกลูกปลาเล่นๆปลาทรายตัวมันนี่เถาฉอนเนี่ยดู ดู ปลาทรายเหมือนตัวเถาฉอนเนี่ยครับหนังตกลูกปลาเล่นๆด้วยกว้างคอยไปยัย ดูครับตัวเดียวเต็มกำเลยครับผม โอ้ ตัวใหญ่จริงครับ เอาเดี๋ยวมีช็อตเรื่อยๆผมจะถ่ายดูนะครับผม ก็อย่าปลดปลา ใหญ่มาข้าวไม้กระมงกันดูครับผม เดี๋ยวถ่ายไปเลยครับถ้ามีกินในมือเลยครับตรงไม้เนี้ย อันนี้ถ้ามีตัวกินในมือเลยครับ ยกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันกินเลยถ้ามันมีตัว ไม่รู้จะพอมีไหมไม่รู้ ช่วงนี้เขาวัดปลาไม่กินด้วย เงียบเงียบครับ เงียบครับผม เดี๋ยวดูมาอีกสักทีก่อนครับ ถ้ามีมันกินเลยครับตรงนี้ กระพงก็เคยกินครับตรงนี้ คลองทะเลครับผม นี่ครับปลากระมงกินแล้วครับผม นี่ครับ ปลากระมงครับไม่นี่ กระมงน้อยครับโอเคอยู่สวยอยู่สวยอยู่ ได้อยู่ครับอืม ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่ สวยอยู่ครับ นี่ครับ เขาอยากเก็บปลาครับโอ้ศูนย์เราไม่ได้ ศูนย์ก็ควัดครับศูนย์เรือสปีดโบ๊ทมาครับผม กินอีกแล้วครับผม กินอีกแล้วครับผมกระมงอีกแล้วครับ กินแล้วครับผม กินแล้วครับผม ตัวนี้สวยครับผม ใส่สวยครับหน่อยครับ มันสู้ดีครับ ตัวนี้ต้องตักครับ สู้ดีครับผม โอ้โหครับผม เกือบโลครับผมตัวนี้เกือบโลครับผม โอ้ อายุครับได้อายุครับ นี่ครับผม นี่ครับ เรือสปีดโบ๊ทก็หวิงครับนี่ครับผม สวยงามครับผม นี่ครับผม ใส่โตอยู่ครับ เกือบเกือบโลครับ โอเคครับขออนุญาตปลดปลาครับผม เรือก็หวิงสปีดโบ๊ทก็หวิง ขืนก็ขวัดครับผมเอาสองตัวแล้วครับกำมุม เอาเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับผม กินอีกแล้วครับผม กินแล้วครับผม กินอีกแล้วครับผมผมตกอยู่ขันเดียวครับมันเยอะไปเยอะมาเรื่อยๆครับ โอ้ลิ้นหน้าผมลิ้นหน้าใส่สวยครับตัวนี้ โอ้วันนี้ลิ้นหน้าสวยๆเพนครับผมใส่กิโลงั้นเพครับ ใส่กิโลทั้งนั้นเลยครับผม ไม่รู้ว่าเจ็ดแปดขีดเลยครับสวยครับ นี่ครับผม นี่ครับผม ตัวเจ็ดแปดขีด ได้เจ็ดแปดขีดได้ครับผม เอาครับตรงนี้แต้มที่สามเลยครับผม เอาครับสวยงามครับผม เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับผม นี่ครับในทั้งนี้ครับอ่าอ่า อ่าเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับผม กินอีกแล้วครับผม กินอีกแล้วครับ ไม่รู้อะไรครับตัวนี้ โอ้ลิ้นหน้าอีกแล้วผม ลิ้นหน้าสวยๆเลยครับผม ลิ้นหน้าสวยๆเลยครับผม โอ้โหลิ้นหน้าสวยๆเลยครับผม โอ้ย คนเดียวมันก็จะลำบากสักนิดนะครับ ไอ้ทำก็จะลำบากสักหน่อย นี่ครับผมลิ้นหน้าตัวที่สี่ครับผม ของวันนี้นี่ครับลิ้นหน้าตัวที่สี่ครับผมสวยๆครับผม ตัวนี้ก็ขึงโลได้ขึงโลหกขีดได้ตัวนี้ตัวนี้เล็กกว่าเผือนตั้งแต่ได้มา นี่ครับผม เต็มมือครับใหญ่กว่าฝ่ามือครับผม ก็ยัดปลดปลาครับผม เดี๋ยวเจอตัวต่อไปนะครับผมห้อยเบ็ดไปข้างแคมเรือครับผม ห้อยเบ็ดไปข้างแคมเรือโอ้ มัวมัดคนเดียวกองกับกอง ดูตัวอะไรห้อยเบ็ดไปข้างแคมเรือ กระมงครับน่าจะเป็นกระมงครับดินแบบนี้ กระมงครับกระมง กระมงใส่สวยๆครับผม โอ้นี่ครับผม นี่ครับผม กระมงตัวที่สามครับผม กระมงตัวที่สามมาแล้ว สวยๆครับ นี่ครับคนเดียวก็มัวนะคิดครับผม ไม่มีผู้ช่วยครับ มัวนะคิดครับผมคนเดียว กระมงใส่สวยๆครับผม ตัวหกเจ็ดขีดเจ็ดแปดขีดเนี่ยครับ ประหยัดปลดปลาครับผมโอ้ นี่ครับผม ถึงโลได้ไหนครับผม โอเคครับเดี๋ยวเจอตัวต่อไปครับผม ห้อยข้างแคมโดนอีกแล้วครับผม ห้อยข้างแคมโดนอีกแล้วครับผม กระมุงเนี่ยครับผม นี่ครับผมโอ้ ลองลาวิ่งแล้วครับ หัวตัวหนวดเหนียมละ นี่ครับผม สวยอยู่ เขาคว้ามือใหญ่กว่าคว้ามือนิดนึง เอา เต็มที่ซี่ครับกระมงมาติดติดกันเลยครับ อันนี้ก็จะกินครับผม ไม่รู้อะไรครับคันนี้ก็ โอ้ ติดหินครับผม เดี๋ยวเจอตัวต่อไปครับ กินอีกแล้วครับผม กินอยู่ข้างๆเรือเนี่ยครับ กินอีกแล้วครับผม เอาครับเอามงครับผม นี่ครับผม มัวหมดเวลามันกินนะ ใส่เดิมครับ ใส่สามขีดครับผม <laughs> เอาเก็บปลาก็ดูเดี๋ยวก็ดูตัวต่อไปครับผม เอาแต้มที่เท่าไรแล้วก็ไม่รู้ อีกแล้วครับผม กินอีกแล้วครับผม กินอีกแล้วครับผม เที่ยงตัวนี้น่าจะสวยแล้วคิดครับใส่สวยแล้วคิด ตัวนี้มีเที่ยงครับผม <laughs> มัวร้อยแล้ว <laughs> คนเดียวมัวร้อยแล้ว <laughs> ปลาก็กินครับผมเหยื่อก็ไม่มีครับเขาว่าปลาไม่กินวันนี้กินแล้วเลยครับผม <laughs> ผมมาลำเดียวครับมีลำเดียวคนเดียวอีกต่างหาก กินแล้วเลยครับผม เขาว่าอย่ามาปลาไม่กินครับนี่ครับผมประมงเกือบกิโลแล้วครับ หกเจ็ดขีดเจ็ดแปดขีดเลยครับ เขาว่าอย่ามานะปลาไม่กินวะ นี่ครับผมดูเลย เพื่อนว่าปลาไม่กินครับ เพื่อนว่าอย่ามาวะ ดูใส่สวยๆงั้นเลยครับ นี่ครับในทั้งก็ขึงทั้งขวาเลยนะ มองเห็นไหมครับ เอาเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับผม ปลาไม่กินเขาวะมาอีกแล้วครับผม หยุดไปสักครู่มาแล้วครับผม มันมาอีกแล้วครับกระมงครับ ตัวนี้ไม่ต้องตักเลยครับนี่ครับนี่ครับ นี่สวยๆครับ สวยๆห้ามๆครับสวยงามพระรามแปดแล้วครับผมโอ้โหข้างนู้นหักเลยครับโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยเบ็ดห้อยไปแคมเรือครับ โอ้ย โอ้ย เบ็ดเล็กครับห้อยไปแคมเรือกุ้งตายอ่ะโอ้ มัวมาแล้วครับผม นุ่งไม่ได้ปลดทีครับ โอ้ นี่ครับผมโอ้ ห้อยยุ่งนานเลยครับกุ้งตาย กุ้งตายก็กินครับจังหวะนี้ นี่ครับ โอ้ แล้วว่ามัวเม็ดไม่ตักเลยครับ <laughs> โอ้ ทีเดียวเลยครับต้องการสองตัว หมอตัวหนัวเนี่ยครับคนกับคนเดียวกับกับวันที่เขาว่าปลาไม่กินครับผม กินเอาไม่ทันเลยครับผม ขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับผม โอ้สวยงาม สวยงามพระรามแปดจริงๆขออนุญาตปลดปลาครับผม กินอีกแล้วครับผม <laughs> มัวมันแล้วครับผม <laughs> เอา มัวมันแล้วครับผม ลงเป็นกินครับใช้ถือขันเดียวครับ อะไรขันไม่ได้ไม่ทันครับ ขันเดียวเลยครับผมนี่ครับผม คลอกเดิมครับ สวยงามครับผม โอ้ ลงเป็นกินครับผม ไม่เด็ดครับไม่เด็ด นี่ครับผม ไม่เด็ดไม่เด็ดโอ้ยสวยงามสวยงามพอได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูครับ นานาก็ชอบผีๆนานาชอบดูดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์บ้างนะครับถ้าชอบทุกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมพอได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม สวยงามครับผมเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับผม กับวันที่เหยื่อไม่มีเหยื่อไม่มีกี่ตัวนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าปลาไม่กินด้วยผมก็ไม่มีเหยื่อมาด้วย กินอีกแล้วครับผม กินอีกแล้วครับ กินอีกแล้วครับ กินอีกแล้วครับผม เหมือนเดิมครับผมกระมงเหมือนเดิมครับผม นี่ครับผม โอ้ โอ้ ได้ตัวอยู่ครับ กับกุ้งก็ที่มดเดี๋ยวครับ กุ้งเลือดสักสิบตัวไม่ถึงนะครับ <laughs> เหยื่อก็มดปลาก็กินเนาะเฮ้ยขึงทั้งขวาครับผม เดี๋ยวก็ดูตัวต่อไปครับผม ตัวนี้ไม่ต้องท้ายเลยครับผม <laughs> ยังไม่อดนมนี่ครับตัวนี้ เราไม่เอาครับตัวแบบนี้ โอ้ยไหวมันได้ใหญ่แล้วครับผมปล่อยมันครับ ไป ปล่อยมันได้ใหญ่ครับผม ให้ไปนานครับผม ให้ไปนานครับผม มาช่วยเอาเหลาครับผม มีไส้ครับตัวนี้ ให้ไปนาน กระมุงครับ ให้ไปพักเติบ โอ้โห แจ๋ว สู้ดีครับผม ยังไม่เห็นตัวที่เดียววะ มาแล้วครับกระมุงไซกิโลครับผม ไซกิโลครับผม เอ้า ไม่เข้าล่ะวิ่งครับผม นี่ครับผมโอ้โห กว่าจะตักได้ครับผม คนเดียวมันก็จะมัวมัวไปหน่อยครับ ให้ไปนานครับ ใส่กิโลเจ็ดแปดขีดนะครับอย่างน้อยโอ้กินเบ็ดไข่มาอยู่ด้วยด้วย หลากใส่เบ็ดอยู่นานเลยตัวนี้นั่นติดเบ็ดเพื่อนอยู่ด้วย ยังมากินของผมต่อครับ มีไส้เบ็ดของเพื่อนติดปากอยู่ด้วยครับผม อืม เอาสวยงามครับผม สวยงามพระรามแปดครับเจ็ดแปดขีดครับตัวนึง ปลาสวยๆครับวันนี้ เขาว่าปลาไม่กินไม่กิน อืม นี่ก็ไม่รู้เบ็ดใครครับ นี่ครับกินเบ็ดไข่อยู่ในคอเหมือนกันครับ นี่ปลา สวยงามครับผม แต่ไม่รู้กินเบ็ดไข่อยู่ด้วยครับผม เอาเดี๋ยวก็เจอตัวต่อไปครับผม มาอีกแล้วครับผม เก๋าหน่อย เก๋าหน่อยครับผมไม่อดนมดีครับตัวนี้ไม่เอาปล่อยครับผม นี่ไม่เอาปล่อยครับผม เดี๋ยวเจอตัวต่อไปครับผมกินนะครับผม ฝังไปกินในมือเลยครับผม ยังมีครับยังมีตัวยังมีตัวอยู่นึกก็หมดแล้วกุ้งก็หมดแล้วเหยื่อก็หมดแล้ว ฝังไปกินในมือเลยครับตัวนี้ เป็นเจ้าเดิมครับกระมงเจ้าเดิมครับผม ใส่สวยหน่อยแต่ว่าโอ้ เอามัวมันแล้วที่นั่น เราวิ่งนั่นไม่ได้ครับเราวิ่งโค้งไอ้นู่เอายกเลย <laughs> ตัวเต่านี้ยกเลย <laughs> เอา คือขึงโลแล้ว โอ้ย เราวิ่งไม่มี เราวิ่งโค้งเบ็ด เบ็ดไล่คัน เอาครับอย่างสวยงามอยู่ครับผมอย่างเต็มเต็ม สวยงามสวยงาม ก็ยัดปลดปลาครับผมโอ้โห สวยสวยครับผม กับวันที่เขาว่าปลาไม่กิน คนเดียวคุก นี่กับตัวนี้ไม่รู้กินกุ้งเราไปกี่ตัวดูพุงนะ <laughs> พุงแข็งเลยไม่เอาเล็กเกินครับ เอาปล่อยไปแล้ว ยัยค่อยมาดูเอ้ย เอา ไปดูตัวต่อ เหยื่อหมดแล้วครับวันนี้ เราต้องกลับไป ไม้นี้ไม้เด็ดเลยครับผม ลงเป็นโดน เดี๋ยวเราต้องกลับไป นี่ก็บ่ายสามกว่าเนาะ เหยื่อก็หมดเหยื่อมีน้อยวันนี้ถ้ามีเหยื่อก็ยังพอแค้นๆห้าได้อยู่ห้าตัวได้อยู่ เหยื่อไม่มีด้วยเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันไหม วันนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันบ้างนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปท่านผู้ชมดูผม เดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านนะครับผม ได้วิ่งเรือกลับก่อนเดี๋ยวถึงว่าถาท่าอีกทีครับผม โอเค
ปาลินาเหรอ
นี่ครับผม ผลงานของวันนี้ครับ ตะมงสิบกว่าตัวครับผม หลินหน้าสวยๆอยู่สี่ตัวครับ ผลงานของวันนี้ครับ กับสามชั่วโมง ถ้าชอบก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้บ้างนะครับผมผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับผม